วันนี้เรามากินแกงกะหรี่จ้า นี่ค่ะ Chic Curry Shop นะจ๊ะ วันนี้อยู่กับน้องอัพกับน้องภูมินะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือน้ำของแกงกะหรี่อันเนี้ยเขาจะทำมาจาก base ผัก 100%
ผมสั่งข้าวแกงกะหรี่ไก่อบสูตรพิเศษทางร้าน
ของเราเป็นแบบ basic สุดก็คือเป็นหมูทงคัตสึแต่เราเพิ่มชีสจ้า
โอเคของภูมิเป็นข้าวแกงกะหรี่เบคอนลมควันผักโขม
โชว์ใส่กล้องนี้โชว์ใส่กล้องนี้กิน
นี่ฮะ อ้าว
ทำตาม
สำหรับภูมินะครับมันมีความหอมแล้วก็แบบรสมันนัวมาก
ครับ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับผมสั่งข้าวแกงกะหรี่ไก่อบสูตรพิเศษทางร้าน เฮ้ยแกงกะหรี่มันเผ็ด
เผ็ดใช่ไหมมันแบบมาหลังๆเนอะ
มันมีความเผ็ดจริงคือมันไม่ต้องใส่เพิ่มอ่ะเราไม่ต้องมานั่งวัดว่าแบบเราเผ็ดระดับไหนหรืออะไรเงี้ยมันแบบเผ็ดกำลังดีไก่ก็นุ่ม
ใช่ ทงคัตสึแกงกะหรี่ค่ะ อร่อยมากแกงกะหรี่หอมมากแต่มันจะมีความเบากว่า base ที่มันเป็นเนื้อนิดนึงแต่อร่อยหอมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องขยายกิจการจ้าแกงกะหรี่นี้อร่อยมากเลย อร่อยมาก
ว้าว
วันนี้ดิฉันนะคะ ก็อาสาพาทุกคนนะคะขับรถไปหาของอร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ได้
เออติดใจละสิ
ติดใจแน่นอนเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะฉันพาทุกคนขับ Deepal LO7 ไปแล้วแต่วันนี้ทุกคนดูสิคะฉันจะพาทุกคนนั่ง
เออ
Deepal S07 จ้า
โลตา
ดูภายในเป็นยังไง
อ่าหรูหรา
โลดชอบมาก
หรูหราหมาเห่ามาก interior สีส้มแบบนี้เหมือนอะไรรู้ปะ
สุดๆเบาะเบอะดูผู้ดีสุด
เธอ
เหมือนเรือยอชต์ปะ
ๆจริง
ดีมากเลยอ่ะ
feeling เนาะ feeling ภาพตรงเนี้ยเหมือนเรือยอชต์สวย
ใช่
แบบเราดีอ่ะขึ้นมาคือรถแอร์เย็นช่ำเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
ใช่สิเย็นฉ่ำเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าแอรินไง
จึ้งใจ
อุ้ยตาย
ใช่
แห้งคือจริงๆอ่ะรถคันนี้เราสามารถกดสตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์รอเราได้เลยไม่ต้องถือตัวรถนะแล้วกดผ่านแอปได้เลยสมมติว่าเราไปที่ไหนที่มันร้อนๆแล้วเราอยากขึ้นรถที่มันเย็นฉ่ำๆอ่ะเราก็เปิดรอไว้เลยจ้า
อืม อืม อุ้ยเลิศ
ใช่
แน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยข้างหลังเนี่ยอยากจะปรับแอร์ก็คือปรับกันได้เลยนะจ๊ะเพราะว่า
อ๋อนี่ไง
ใช่ตะกี้ปรับช่ำเลยเนี่ย
เขาแบ่งโซนกันโซนหน้าโซนหลังเธอก็อยากจะเย็นกว่าฉันเธอก็เปิดไปเลย
เย็นฉ่ำกันขนาดนี้แล้วอะเดี๋ยวเราพร้อมที่จะไปร้านลับกันแล้ว
เพจเดี๋ยวเราจะกด map ก่อนปึ๊บกดสตาร์ท เรียบร้อยแล้วเราก็ไปเปิดใน map นี้
อุ้ยขึ้นมาแล้วดีอ่ะ
ง่ายมาก
หน้าจอใหญ่สุด
ใช่ไหมหน้าจอใหญ่มากจริงๆเพราะว่าหน้าจอ Sunflower ของรถคันนี้นะใหญ่แบบสะใจคือใหญ่
ๆอืม อืม
15.6 นิ้วเลย
อุ้ยใหญ่มาก
ใหญ่กว่าคอมอีก
คือใหญ่กว่าคอมอีก
เฮ้ยใหญ่กว่าคอมที่บ้านอีก
สะใจทุกอย่างแล้วจอเนี้ยสามารถทำได้ทุกอย่างเลยก็คือเปิดเพลงเปิด map เปิดแอร์เปิดไฟอะไรทั้งหมดเนี้ย
ด้วยหน้าจอ
ทำในหน้าจอนี้หมดเลย
อืม
เธอถ่ายรูปได้ด้วยนะ
จริงปะเนี่ย
ยังไง
เธอดูนี่เธอดูนี่มาสามว่า
หนึ่งสอง
น่ารั
รูป
น่ารักวะ
ก
รูป save อยู่ในนี้เลย
ใช่แล้วก็หลายอย่างเช่นเปิดเพลงเราใช้เป็นสัญญาณมือได้หมดเลย
อ๋อเจ๋งอ่
อืม
จากกล้องตรงนี้คือมันเลิศมากๆ
ะ
รวมอยู่ในจอนี้เลยเนาะ
คือ ครบทุกอย่างอยู่ในจอนี้เลยแล้วอีกอย่างเนี่ยเราก็สามารถหันจอได้ด้วย มาหาเธอแล้วใช่
เพื่อนช่วยดูแบบเหรออะไรอย่างเนี้ย
แล้ว
อ๋อ
เธอจะช่วยดูแบบหรือเธอจะเป็นคนเปิดเพลงบังคับ
อ๋อจอ
นั้น
เออ
คือจอมันไม่ได้นิ่งๆตรงกลางคือมันหันซ้ายขวาได
หันได้
ก็เอา
้
คือ
โอ้ยเลิศอ่ะ
ไว้สำหรับใครที่เป็นคู่รักแล้วมาแบบเธอดูแมปให้ฉันหน่อยก็ดูนี้เลยดูจอ
เธอดูแมพให้หน่อยเธอเลือกเพลงเอาแล้วฉันก็ขับรถให้
โดยไม่ต้องใช้โทรศัพท์
เออ
หรือว่าขับคนเดียวเธอก็กดกลับมา
ทำ
ดีนะ
นี่หาช้างฉันก็ดูคนเดียวได้
อุ๊ย ดีดีดี
ไฮโซมากๆฉันชอบมากเลย
เออชอบมากเลยอ่ะคือแบบฉางอันเขาทำ
อุ้ย ใช่
ใช
รถไฟฟ้าออกมาได้แบบดี
่
ดีมากเลยอ่ะ
เลยอ่ะสปอร์ตดูหรูนะแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาเอามาใช้ในเนี้ยคือมันแบ
ดีจริง
เจ๋งมาก
บดีอ่ะ
ใช่
มันทำให้เราแบบรักรถไฟฟ้าเลยอ่ะ
จริงสักคันไหมคะ
อืม
ๆใช่ไหม
อืม
เรายิ่งตัวเนี้ยนะ Deepal S07 เนี่ยมันกว้างมากพอดูสิพวกเธอนั่งกันสบายปะล่ะ
กว้างจริง มาก
สบายมาก
สบายมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ1ชาร์จแค่ครั้งหนึ่งเต็มๆเนี่ยวิ่งได้ 485 กิโลเมตร
อุ้ยไกลนะ
โอ้
ก็คือไกลมากคือจะไปหัวหินพัทยาโคราชนี่คือสบายเลย
เยอะนะ
ดีอ่ะ
พาครอบครัวไปเที่ยวได้สบายเลย
ดีเลย
ประหยัดขึ้นเยอะเลยเนาะเธอ
ประหยัดมาก
ประหยัดประหยัดประหยัด
เหมาะสำหรับคน
ใช่สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถไฟฟ้าดีๆสักคันนะคะอย่างเช่น Deepal S07 คันนี้นะคะราคาตอนนี้น่าจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 1.3 ล้านกว่าๆเอง
โอ้
ใช่ราคาดีมากๆเลยนะคะก็สามารถไปรับชมได้นะคะที่ศูนย์ตัวแทนใกล้บ้านนะคะไปลองชมไปลองขับกันดูนะคะหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูได้ที่ www.changan.co.th ค่ะ
เลิศ
ไปยัง
ไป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 
ไปไปไปอ่ะคาดเข็มขัดก่อน
หิวแล้วเนี่ย
ไปอ่ะขับขับเข้าไปหน่อย
คาดเข็มขัดก่อน
ใครรัดเข็มขัดค่ะ
ขับแล้ว
อ่า
ปลอดภัยไว้ก่อน
จ้า
ก่อน
นักซิ่งจะมาแล้วจ้า ถึงแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พหลโยธินเพลสนะคะวันนี้เรามากินแกงกะหรี่จ้า แกงกะหรี่ญี่ปุ่นคือเมื่อกี้แอบไปรู้มาว่าเขาไปนำสูตรมาจากญี่ปุ่นเลยนะแกแปลว่ามันไม่ธรรมดามันเลิศแน่นอนนี่จ้าร้านนิฮาชิ Curry Shop นะจ๊ะ คือเขาขายดิบขายดีขนาดที่แต่ก่อนร้านเขาเป็นร้านเล็กๆอยู่ในซอยนั่งได้แค่9ที่นั่งเขาเลยต้องขยายกิจการคือคนต้องมายืนรอหน้าร้านนะคิดดูสิขายดีขนาดไหนเขาเปิดร้านขนาดนี้แล้วจ้า ถ้าอะไรอ่ะ วันนี้เธอ <laughs> ตื่นเต้น ฉันไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ EP นี้ฉันมีแขกรับเชิญ แขกรับเชิญ2ได้ข่าวว่าเป็นผู้ชายด้วย เราเข้าไปกันดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
รอนานจ้า
ั ไม่น่าเลยครับ
อันนี้คือเปิดแล้วเหรอครับ
เปิดแล้วเปิดอย่างนี้เลยไม่เป็นไรจอยๆ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
วันนี้อยู่กับน้องอัพกับน้องภูมินะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้ป่าวว่าเป็นแขกรับเชิญคนแรกสองคนคนแรกของรายการ
อุ้ย
เฮ้ย
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอน้องอัพ
ครับผม
แต่เราเคยทำงานกับน้องภูมิมาแล้วชอบกินแกงกะหรี่กันเปล่า
ชอบชอบ
แต่
ปกติจะกินกับอะไร
ปกติถ้ากินแกงกะหรี่ต้องกินกับของทอด
เขามัน ไก่ทอดหมูทอด
ใช่ปลาทอดกุ้งทอดได้หมดเลย
ปลาทอด จะบอกให้ว่าร้านเนี้ยเขาพิเศษอย่างหนึ่ง
อืม
ร้านเนี้ยคือน้ำของแกงกะหรี่อันเนี้ยเขาจะทำมาจาก base ผัก 100% คือคนที่เป็นมังสวิรัติคนที่ไม่กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทานได้
อ่า อ่างั้นได้เลยงั้นนี่เข้าทางเลยคือปกติแล้วเวลาไป
กินมัง
ไม่ได้กินมังครับผมกินไม่ทานเนื้อวัวไม่ทานเนื้อวัวแต่เวลาไปกินแบบร้านข้าวแกงกะหรี่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่อะบางที่เขาจะมีส่วนผสมของเนื้อวัวเป็นเบสของแกงกะหรี่
ไม่ทานเนื้อวัวโอเค ใช่ส่วนมากคือคิดว่าตลอดว่า base แกงกะหรี่เนี่ยมันต้องเป็นเนื้อหรือหมูหรืออะไร whatsoever มาตลอดไม่เคยรู้มาก่อนว่าสามารถเลือกได้ต้นกำเนิดของที่เขามาเปิดร้านแกงกะหรี่อันเนี้ยเพราะว่าเขาไปทานที่ญี่ปุ่น
อืม
เขาชอบมากๆเขาก็ไปเที่ยวกินทุกที่แล้วเป็นเหมือนแม่ของเพื่อนเขาเอาแกงกะหรี่ที่เขาเป็นทำ homemade อะเอามาให้ทานแล้วแบบอร่อยมากเขาก็เลยมาต่อยอด
อืม อ๋อ
ที่เมืองไทยก็แปลว่าสูตรนี้มาจากญี่ปุ่นได้นะจ๊ะ
อืม
ไม่รอช้ามาเรามากินกันเลยดีกว่า มาแล้วจ้าผู้ชายสั่งอะไรบ้างคะเมื่อกี้
ครับผมสั่งข้าวแกงกะหรี่ไก่อบสูตรพิเศษทางร้านแล้วเมื่อกี้เขาเดินมากระซิบว่าโปะไข่ด้วยโปะไข่ด้วยโปะไข่ด้วย
ท็อปปิ้ง โปะไข่ด้วยเหรอ อ๋อนี่ไงก็จะเป็นไก่กับไข่คือแม่กับลูก
โปะไข่ด้วย ครับผม อ่าใช่
อยู่ด้วยกัน
สงสารเลยทีนี้
กินไม่ลงเลย
กินไม่ลงเลย
เออ อ่ะ
โอเคของภูมิเป็นข้าวแกงกะหรี่เบคอนลมควันผักโขมด้วย
อ๋อก็คือเหมือนจะ
ผสม
healthy นะแต่มันมีเบคอนเข้ามา
แต่เบคอนลมควัน
ของเราเป็นแบบ basic สุดก็คือเป็นหมูทงคัตสึแต่เราเพิ่มชีสจ้า
แต่อันนี้ถูกต้องนะเพราะว่าข้าวแกงกะหรี่ต้องกินข้าวแกงกะหรี่ต้องกินกับหมูทงคัตสึอะเออ
ถูกต้องใช่ไหม ใช่ไหมถูกต้องอันนี้ก็เป็นหมูสไลด์ท็อปปิ้งด้วยมะเขือย่างกับชีสเริ่มเลยนะเราเริ่มชิมกันเลยมา
ได้แต่ช้อนส้อมนั้น
อ้าว ทำไมต้องตื่นตกตื่นตัน
เอาไม่ไม่ไม่ ผมชอบคือโต๊ะดีไซน์เหมือนที่ญี่ปุ่น
ชอบอะไร เออใช่
เพราะว่าเวลาเปิดข้างๆมามันจะมีช้อนส้อมรอให้อยู่เอ
ใช่คือเขาไม่ชอบคนญี่ปุ่นเขาอาจจะรำคาญเราไงเราแบบ
อ
excuse me แบบขอนู่นขอนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาแบบอยู่นี่ไง
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ
จะเป็นมื้อที่แอร์มีเพื่อนกินข้าวด้วย
เฮ้ย
ปกติกินคนเดียวเลยเหรอ
กินคนเดียว
คนเดียวคุยคนเดียว
คุย
คุยคนเดียวก็บางครั้งก็จะคุยคนนี้บ้างคนนู้นบ้างคนนู้นบ้าง
อ๋อ
เป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็น
ชวนคุย
ดีใจมากครับที่
ใช่ครับ แข
ได้มา
มา
กรับเชิญ
เป็นแขกรับเชิญครั้งแรก
อีกนะ ฟังดูเศร้าเนอะ
สนุกไหมเอางี้ดีกว่าสนุกไหมที่มีแบบแขกรับเชิญมานั่งกินด้วย
สนุกสิยิ่งเป็นผู้ชายก็ยิ่ง happy สิ
อ่า
สนุกสนุกเราเป็นคนกินข้าวคนเดียวปะ
ผมกินข้าวคนเดียวบ่อย
บ่อยโอ้ยทำไมฟังดูเศร้า
บ่อย แบบไม่หมายถึงว่าใช่มันปกติว่าบางทีเราแบบไปทำธุระทำนู่นทำนี่อยากกินง่ายๆเร็วๆคนเดียวจบไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่มันเป็นเรื่องปกตินะ เออ ใช่ไหม ไม่ต้องแบบมานั่งโอเอนั่งคุยอะไรอย่างงี้อ่ะมาวันนี้เรามีเพื่อนกินข้าว
ใช่ ครับผม เมื่อกี้มีหลังกล้องทักมานะครับบอกว่าให้พี่แอร์กินก่อนนะครับผมว่าจะได้เป็นการสอนทั้งภูมิและผมนะครับว่ารายการอาหารกินกันยังไงถึงจะถูกต้อง
สักพัก เราทำถูกเหรอมา คนญี่ปุ่นเขาไม่ชอบเสียงดังนะจ๊ะ
กินตรงนี้คือ
いただきます
อิตาดากิมาฉันพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นนะ ฉันเรียนมา8 ปี
อุ้ย
แต่ยังพูดไม่ค่อยได้เลย นี่นะคะเราจะกินชิ้นมุมเพราะชิ้นมุมเนี่ย มันกรอบสุดกับนี่
ตั้งใจเรียนรู้กำลังศึกษากำลัง
ตั้งใจดู
ว้าว
ศึกษากำลัง
อยากรู้ว่า
โอเค
ศึกษา
รายการอาหารเขาทำกันยังไงครับ
เราต้องพอดีคำอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ตักขึ้นมา
ครับผม
ปึ๊บ เอาคำเล็กๆกันเดี๋ยวน่าเกลียดวันนี้มีคนมากินข้าวด้วยเราจะ
เอาเป็นตัวเองนะครับเป็นตัวเอง
เธอก็น่าจะเคยเห็นแล้วคนตัวเองก็คือ นี่นะคะหนึ่งคำทงคัตสึแกงกะหรี่ค่ะ
โอเคเข้าใจละเข้าใจละ
อร่อย มีความเผ็ดออกมานิดนึงพอเคี้ยวไปเรื่อยๆอร่อยมากแกงกะหรี่หอมมากแต่มันจะมีความเบากว่าเบสที่มันเป็นเนื้อนิดนึง
อ่า
แต่อร่อยหอมแล้วก็รสจัดนะไม่จืดเลยนะขนาดเป็นแบบเบสผัก
อืม
100% หมูนุ่มกรอบนอกนุ่มในเข้มข้นอร่อยเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องขยายกิจการจ้า
อ่า
อุ้ยอร่อยอะแกงกะหรี่นี่อร่อยมากเลย อร่อยมาก
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเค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 
โอเคโอเค อ๋อ
โอเค
ทำมาปะ
โอเค
ใช่เก็บเอาไปความอร่อยอ่ะเอาไปเก็บไปที่บ้านด้วยแล้วเพราะมันอร่อยมากจะเก็บเอาไปไหมอ่ะกินก่อนกินก่อน
อันกระเป๋าใบนี้นี่คือไปด้วยกันทุกที่เลยปะ
ใช่ไปหลายที่ก็บางครั้งคนนี้ไม่มากระเป๋าใบนี้มันก็จะเป็นกระเป๋าของคนนู้น
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเขาบอก
ดูไม่มีความรู้ด้านอาหารเลย
ไม่เป็นไรคือเราพูดออกมา
ไม่เป็นไร
อ่าโอเค
เลยว่าเรากินอะไรอ่ะ เรารู้สึกยังไงรสชาติอะไรออกมาอะไรแบบเนี้ย
แล้วขอถามนิดนึงครับไอ้ตรงที่บอกว่าเบสเนื้อนี่มันหมายถึงอะไรครับ
ถามเลย
คือปกติเวลาเคี่ยวผงกะหรี่เคี่ยวแกงกะหรี่อ่ะมัน
นี่ ซอสอันเนี้ย
อ่า
จะแบบมีการใส่ส่วนผสมของเนื้อวัวใส่ส่วนของเนื้อหมูหรือ
ใช่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยลงไปเคี่ยวจนมันแบบว่ามีกลิ่นมีรสชาติแล้วค่อยใส่
ใช่ ใช่
พวกเครื่องเทศลงไปอะไร
แต่อันนี้คือเป็นผัก
ใช่เก่งมากนี่มาแทนทำแทนเป็นมิสเตอร์กินไกด์ได้หมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
<laughs> นี่อ่ะต้องค่อยๆต้องค่อยๆทำ
อ้าวขอโทษครับอ้าวโอเค
มีแบบ
ค่อย
หมูว่างผักว่างโชว์ใส่กล้องนี้โชว์ใส่กล้องนี้
ๆนี่ฮะ
มีอะไรบ้าง
ตอนนี้ตักมาคือมีผักโขมมีข้าวแล้วก็มีเบคอนลมควัน บวกกับซอสแกงกะหรี่
เก่งมาก
<laughs> ผมไม่ถูกไม่รู้
ถูกแล้วถูกแล้ว
ครบครบเรียกว่า
โอเคฮะ
อ่ะชอก่อนกิน
ครบ
อ้าว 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 อืม
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาพี่ต้องเอาเลย
ได้
โอเคครับ
ได้ผ่านไปไงคะอธิบายซิเราอร่อยไหม
สำหรับภูมินะครับมันมีความหอมแล้วก็แบบรสมันนัวมาก
ครับ อ๋อ
อ่า
แต่ว่าภูมิอ่ะภูมิแยกไม่ออกว่าอันไหนว่ามันหมายถึงว่าแบบอะไรคือเบสผัก
อันนึกออกผัก
อ่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหม
าปกติเคยกินแกงกะหรี่ป่ะแบบชอบกินป่ะหรือว่าก็กินได้
ใช่ครับ ตามโอกาส
ตามโอก
ตาม
ใช่ครับ
า
โอกาส
ตามโอกาส
ส
ก็จะทานได้แต่ไม่ได้อาจจะแบบชอบขนาดนั้นที่ต้องไปตามล่ามันจะมีคนที่ชอบกินแกงกะหรี่
อื
เออใช่ใช่
แล้วเขาจะไปตามล่าแบบร้านแกงกะหรี่แบบ
ม
base นี่อันไหนที่ร้านไหนอร่อยสุดอะไรอย่างนี้ร้านนี้เขาดังอยู่ เออ
อร่อย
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 อร่อยมาก หอมครับ
หอมอะไรครับภูมิ
หอมข้าวครับ
หอมค่ะ
หอมข้าวแกงกะหรี่
หอมข้าวแกงกะหรี่ครับ
ใช่ครับ
ต่อพี่อัพครับ
จริงๆคนสุดท้ายค่อนข้างคาดหวัง
โอ้
เพราะว่ามีตัวอย่างมาหมด
นี่เขามี
โอ้
แล้ว
base เขาอธิบาย
ย
ใช่
ของเครื่องเคียงด้วยนะเขาเหมือนเขารู้นะว่าเขาต้องกิน base อะไร
ไม่ใช่ตอนเด็กๆอะผมเคยไปกินที่ร้านข้าวแกงกะหรี่อันหนึ่งที่มันเป็นสาขาเยอะๆๆๆแล้วผม
อ่ะ
กินอันเยอะๆมากเว้ยจนพนักงานเดินมาบอกว่าพอแบบไม่ให้เพิ่มแล้วนะคะ
จริงปะ
<laughs> กินกันเยอะมากกินกันแบบหลายถ้วยอะแต่ผมว่าผมรู้สึกว่าของที่เนี่ยมันเป็นแบบผมว่ามันค่อนข้าง homemade อะมันไม่ได้แบบเนี่ย
จัง เอาเลย นี่สีสวยแดงสวย
คือไม่ปกติเป็นปกติที่เราเห็นมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมการรับมือสั่นแล้วครับจะเป็น TV champion แล้วครับตอนนี้
เป็นพัน TV Champion ทำไมอ่ะ
เวลาเขาถ่ายดูในกล้องมือสั่นๆมันจะมีควันๆเนี่ย
เขาจะมือสั่นเหรอ จริงเหรอ
อุ้ยรู้หมดเลยว่าอายุเท่าไหร่อะ TV champion อะ
ก็ดูอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ ดูเหมือนกันดูเหมือนกัน
ครับผม
ทานยังไง
จิ้มเข้าไปหนังกรอบเลย
เห็นไหม
หนังกรอบเลย
เป็น
หนังกรอบเลย
พี่ผมสุดยอดฮะ
เขากริลแบบสดๆเลยค่ะ
อ่า
อ๋อนี่
ไข่หน่อยไข่หน่อย
นี่มันต้องพอดีคำใช่ไหม
ใช่ใช่
มา
ต้องได้ทุกอย่างภายในหนึ่งคำฮะ
โชว์ให้กล้องดูก่อน
อ่า โอเค
ตัดคะแนนนะ
ครับผม
ถ้าอย่างนี้ตัดคะแนน
คะแนนทีวีแชมเปี้ยน มือสั่น
มือสั่นมือสั่น
โอ้เข้าใจแล้วว่าเรามีคนมากินข้าวด้วยมันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะมีคนคุยด้วยอ่ะ เป็นไงคะ
อืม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  แกงกะหรี่มันเผ็ดมันมีความเผ็ดจริงคือมันไม่ต้องใส่เพิ่มอ่ะมันเราไม่ต้องมานั่งวัดว่าแบบเจ้าเผ็ดระดับไหนเลยอะไรเงี้ยมันแบบเผ็ดกำลังดีเผ็ดกำลังดี
เผ็ดใช่ไหมมันแบบมาหลังๆเนอะ เออใช่เผ็ดกำลังดีอ่า
ไก่ก็นุ่ม
ค่ะ
นุ่มหนังกรอบ
หนังกรอบ
มีไข่แบบว่าเอาไว้แบบว่าทำให้มันแบบเจือจางลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึง
ตัวนี้หวานๆก็พอดี
พอดี
พอดีจนอยากจะ
อยากจะ
อยากจะ
อะไรเดี๋ยว
มันมีของข้างในอากาศจะเล่นตรงข้ามอ่ะโอ้โห ไม่เอาแล้ว เอาใหม่ก็ช้ำแล้ว
อันนี้คือกระเป๋า
หยิบได้
ได้
จริงๆ
เก่าจริงๆอยาก
จนอยากจะ
จะ
จะ
เอาไม่ลงไม่ลงไม่ลงเอาไม่ลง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 
เออลงไม่ลง โอ้ย
โอ๊ยก็เหนื่อย
ไม่ลง
เออ
ขอบคุณครับ
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
ไม่เพื่ออะไร เธอมีฉันไว้แทนที่ใคร ตอบให้ฉันได้ไหม ที่สะท้อนแววตาคนที่เธอมองหา
ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่ทำให้พี่เสียใจอีกแล้ว
คือฉันหรือเปล่า
พูดถึง My Stand In หน่อยเล่าให้ฟังหน่อยว่า สามารถดูได้ที่ไหนเล่นเป็นใครอะไรกันบ้าง
อ่า
เรื่องราวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าพี่ไม่รู้เรื่องเลยอะ
บอกก่อนว่าคือนิยายเรื่อง My Stand-in เนี่ยคือเป็นนิยายที่จีนที่ดังมากๆนะครับคือยอดอ่านเนี่ยสูงถึง
ครับ
4,000 ล้าน
4,000 ล้าน
4,000 ล้านเขาก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นซีรีส์นะครับซึ่ง
4,000 ล้านเลยเหรอ
ใช่ใช่
โหเยอะมากแล้วอ่ะเราเล่นเป็นใครเล่นเป็นใครเล่นเป็นใคร
บอกว่า อันในเรื่องผมรับบทเป็นโจครับ
ครับ
โจเป็นสตันท์แมนคนหนึ่ง
ผมก็รับบทเป็นหมิงครับผมหมิงก็เป็นลูกคุณหนูเอาแต่ใจอยากได้ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งต่างกับตัวจริงสุดๆไปเลยครับ
อ่า เราไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เลยครับ
อ๋อแล้วตัวสองตัวนี้
ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่จริงๆพอพูดแล้วแบบมันดูไม่เชื่อ
<laughs> นึกว่าเล่น นึกว่าเล่นมุกแบบโอ้ยแบบไม่เหมือนตัวจริงเลยอย่างเงี้ยอ๋อแล้วสองตัวนี้โจกับหมิงเนี่ยเขาเกี่ยวอะไรกัน
ดูไม่เชื่อ หมิงได้มาเจอกับโจหลังจากที่ต่างโคจรมาแล้วปุ๊บมาเจอกันพอมาเจอกันปุ๊บก็แบบว่าอ่ะเหมือนจะมีแบบ
ค่ะ อ่า
ความผูกพัน
นิดนึง
something
สารสัมพันธ์กันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งโจมารู้ว่าความจริงแล้วหมิงอะ
อืม
เห็นโจเป็นเพียงแค่ตัวแทนของคนอีกคนหนึ่ง
อ๋อตัวแทนของคนอีกคนหนึ่ง
อืม ใช่เพราะเราเป็น stand in
อ๋อเป็น stand in
รูปร่างเราก็จะคล้ายๆกับคนที่เราไปเป็น stand in ให้เขา
อ๋อคือเขาก็อาจจะจริงๆรักอีกคนหนึ่ง
เขาชอบ
ใช่
อ๋อชอบอีกคนหนึ่ง
เขาใช่เขารักอีก
แต่
แต่ไม่ได้
คนหนึ่ง
ว่าด้วยความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
จริงๆแล้ว
limitation ทางแบบครอบครัวทางอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเป็นไปไม่ได้ก็เลยแบบว่า
อ่า
อืม
ใช้เขาเป็นตัวแทน
อ๋อโอ้ยโอเคอันนี้ก็เป็นแบบเป็นดราม่าไหม
เป็นตัวแทน ดราม่า
เป็นโรแมนติกดราม่าเลยครับผมแล้วก็แอคชั่นด้วย
โรแมนติกดราม่าเป็นแอคชั่นด้วย
นี่คนนี้เลยแอคชั่นต้องคนนี้เลย
เหรอ
แล้วก็แฟนตาซีนิด
แฟนตาซีนิดๆเพราะว่า
นั่นสิ
มีการตายแล้วก็กลับชาติ
ๆมีการตาย
อ๋อ
แบบมีวิญญาณเข้ามาอยู่ในร่างอีกร่างหนึ่ง
วิญญาณเข้ามาอยู่อีกร่าง
สามารถดูได้ที่ไหนคะ
สามารถรับชมได้ที่iQIYI นะครับใช่ครับทุกวันศุกร์
ครับ
เวลา2 ทุ่มครับผม
ใช่ครับ
วันศุกร์
ก็มาเจอกันได้ทุกวันศุกร์ครับผม
เดี๋ยวดู
รับรองเข้มข้นเข้มข้นทุก EP
ห้ามพลาดทุก EP
ดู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 
ครับผมไม่ต้องสาบหมิงเยอะนะขอร้อง
ตอนนี้ท่านต่อเรายังเหลืออีกจานหนึงที่เธอต้องรับผิดชอบ
งั้นเอางี้เรารับผิดชอบร่วมกันได้
เรา
เอา
ไหม
ไปชอบร่วมดีกว่า
ได้
จะได้ชิมกันทุกคน
ได้ ได้มา
อ่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะหมูสไลด์
อันนี้หมูสไลด์กับ
มะเขือม่วง
มะเขือม่วงย่างกับชีส
แล้วก็ชีส โอเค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 
อ่ะมา ไม่รังเกียจเดี๋ยวฉันจะจ้วงเลย
ครับผม เอาเลยครับ
หมูสไลด์
ผมมาฝั่งนี้แล้วกัน
เออ อุ้ยหมูสไลด์เขาเพอชิ้นมัน
อืม
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
นึกว่าเห็นอย่างนี้ซ้อนๆกันนึกว่าชิ้นจิ๋วๆเนอะ
ชิ้นใหญ่มาก
อืม
เออ นี่คือทั้งชิ้นเออเนี่ยชิ้น ฉันเป็นกลุ่ม
เรามาทำ challenge กินหนึ่งชิ้นหนึ่งคำกันไหมครับ คนที่เป็นพิธีกรจะต้องเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากที่สุด
จริงเพราะว่าเป็นพิธีกรรายการอาหาร
ใช่ครับ และเป็นหนึ่งคำนี้ต้องมีครบทุกรสแล้วก็ครบทุกอย่าง
หยุด <laughs> ไม่ต้อง
<laughs>
อ๋อพอเข้าใจแล้วพอมันมีคนมากินข้าวด้วยอย่างเงี้ยมันคนละ feel เลยอะ มันต้องมีคนมากินข้าวด้วยบ่อยๆนะชีเบน วันนี้ร้านก็คือสำหรับใครที่ชอบกินแกงกะหรี่ คือแนะนำมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น feel healthy ด้วย เพราะว่าทำมาจาก base ผัก 100% คืออันนี้เป็น
ครับ
must try มากๆ ร้านมาง่ายมากๆนะคะ ไม่ยากเลย นี่สถานี BTS อารีตรงนี้เอง
อ่า
มาลงตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เดินมาใกล้มากๆ เพราะว่าตอนเย็นร้านอ่ะจะว่างแต่รถก็จะติดหน่อย แต่กลางวันที่เนี่ยด้วยความที่แถวนี้ออฟฟิศเยอะ เขาก็จะแน่นนิดนึง แต่จริงๆ
อืม
ร้านใหญ่มากมาดูได้มาก่อน แล้วก็รับรองว่าทุกเมนูเขาหลากหลายมากสำหรับใครที่ไม่ชอบทานแกงกะหรี่เขาไม่ได้มีแต่แกงกะหรี่นะทุกคนเขามีข้าวด้งด้วยดงบุริ
อ่า
ก็จะเป็นข้าวหน้าต่างๆ หรือว่าข้าวเซตต่างๆ อูด้งก็มีใครที่มากับเพื่อนแล้วแบบเออภูมิไม่กินแกงกะหรี่
อืม
คนนี้อยากกินแกงกะหรี่ก็สามารถมาได้เพราะมีหลายอย่างเลย นี่ฮาชินะคะ อยู่พหลโยธินเพลสชั้น 2 มาง่ายมากๆเลยง่ายไหมอร่อยไหม
ผมชอบมากเลยมันคือร้านมัน homey มากมันดูแบบ
ใช่ผมมี เขาแต่งแบบ
มันดูแบบจะอร่อยชัวร์แบบว่ามองจากหน้าร้านตอนเดินเข้าอ่ะ
เออ ใช่ ไม่มีอะไรคือเป็นวายทุกอย่างมันญี่ปุ่นหมดเลย แต่งแบบมินิมอลกำแพงแบบว่าเอามงความมันใช่แต่วิวเราก็ได้
เออ
เป็นรถไฟฟ้า
อยู่เป็น BTS ก็ได้อยู่
แต่นี้ก็ได้อยู่นะแบบรปงหงีอะไรอย่างเงี้
ใช่
รบงงี้
ยเออรปงหงีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เก่ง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 ต้องให้เขาจริงๆ
ความรู้แน่นมากอ่ะ
เออวันนี้ขอบคุณมากที่มากินข้าวเป็นเพื่อนพี่
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้เลยครับผมยินดีครับรอบหน้าอย่าลืมชวนผมไปกินอีกนะชวนพวกเรา
นะ ขอบคุณมาก มาอีกป่ะ
ใช่
สองคนไปกินอีกนะ
มานะสัญญานะ
ชอบ ฟังพี่แอร์พูดมากคือนั่งนั่งดูไปโอ้โหพี่พูดมันมาก
วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ทุกคนที่ชม EP หน้าเราจะพาไปแอบกินอะไรติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง We Do Channel ด้วยค่ะ เจอกันกับมิสกินไก่ บาย
ครับ
ทำตามทุกอย่างไปกรีดกรีดกรีด
ทำหน้าเอาเว้ยคือท่าใช่ไหม
โอเคเออ สนุกดีพอมีคนมากินด้วยอ่ะ